ครับไอ้แจ๊ด วันนี้เขามีงานกันมึงจะมาซ่อมอะไรนักหนาเนี่ย
ไม่พี่ก็ผมขอพี่แล้วไงขอผู้จัดการแล้วบอกวันนี้เขานัดผมแต่งรถผมก็ต้องแต่งให้เขา
ก็กูบอกไปแล้วไงหยุดร้านปิดร้านเพราะลูกสาวพี่ค่อมเขาแต่งงานมึงเอารถมาซ่อมในนี้ทำไม
ก็บอกเขาแต่งโซนนู้นนะพี่เขาบอกโซนนี้ไม่เป็นไรผมถามผู้จัดการแล้วเขาบอกได้แป๊บเดียวพี่ไม่เกิน4 ชั่วโมงหรอก
เขามาแต่งอะไรบ้างเนี่ย
ฮะ
เขาทำอะไรบ้างเนี่ยมึงติด
เขาลงแฮนด์พวกนี้เขาลงสนามไงเขาภรรยาเซอร์กิตพี่พวกนี้เฮียไปอ่ะ
ฮะ คันนี้เหรอ
แกลงคนเดียวเลยนี่เพิ่งเปลี่ยนท่อผมเนี่ย
ไหน
นี่นะ
เสียงเป็นไงวะ
ปิดเครื่องก่อน
ไม่เป็นไรพี่จัดการเลยเดี๋ยวผมแป๊บเดียว
แล้วมันก็ระแวงกันไปหมดอย่างเงี้ย
ไม่ต้องระแวงหรอกพี่เสียงดังแน่ๆ
อย่าให้รบกวนงานกันแล้วกัน
ทำเบาๆนะเงียบๆนะ
ครับพี่
เดี๋ยว
โอ้โหจับช่วงด้วยเลย
ทำให้เสร็จก่อนไอ้เสียงไม่ต้องไปลองเยอะ เข้าใจป่ะไอ้เน่งเก่าเป็นงานเลย
ได้ครับ
สวัสดีครับแขกผู้เกียรติทุกท่านเลยนะครับ
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยทำอะไร
คุณทำอะไรอ่ะ
เปลี่ยนไส้ไก่ฮะ อันนี้มันใช้ได้ยาวเลยตัวนี้ใช้ได้4 ปี ไม่มีแตกอ่ะ โอเคเสร็จแล้ว
เดี๋ยวแล้วคาไปอย่างเงี้ยเหรอ
หน้าตาคาอย่างเงี้ยพี่ได้
เราจะวิ่งยังไงอ่ะ
ฮะ
จะวิ่งยังไงอ่ะ
อ้าววิ่งยังไง
ไม่ใช่ รถเนี่ยจะวิ่งยังไงไม่ใช่มึงวิ่ง
วิ่งได้วิ่งได้พี่วิ่งได้
สวัสดีแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับวันนี้นะครับก็เป็นวันเลิกงามยามดีอีกหนึ่งวันนะครับเพื่อจะจัดงานมงคลสมโอกอะไรวะ
สมรส
ครับมงคลสมรสนะครับผมจึงใคร่ขอบอกพ่อแม่พี่น้อง ว่าทำไม เราจะต้องมาเลือกตั้ง ผมเข้าไปคุยกับครม.มาแล้ว
คณะรัฐมนตรี
คนรักแมว
ไปดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อน
ไม่ต้องเล่นกันแล้ว
นั่น
เสร็จยัง
เฉพาะแฮนด์มันก็เลี้ยวไม่ได้นะ
จับให้สุดเลยนะแฮนด์
หนูจะไปไหนลูก
เอารถไปส่งลูกค้าฮะ
ไปที่ไหนไปส่งที่ไหนคะเนี่ย
อะไรฮะ
ไปส่งที่ไหนคะเนี่ย
เอาแถวบางทรายฮะ
โอ้ยบางทรายโอ้โอเค
ไปงานเขาจะเลิกแล้ว
ราคาแพงไหมคะเนี่ย
อะไรฮะ
ทำแบบนี้ราคาแพงไหมเนี่ย
อ๋อประมาณ 6-7 หมื่นนะฮะ
โอ้ยตายแล้ว
ผมเขาซ่อมทั้งคันเลย
แพง
โอเค
ครับผม
พี่
อ่ะทำไม
ไม่ถามเรื่องขนมปังหน่อยนะฮะ
อะไรฮะ
ไม่ถามเรื่องขนมปังหน่อยครับ
ไม่สนิทฮะ
ไปได้จริง